อ้าว จะลงมือแล้ว วันนี้วันที่หนึ่งตุลาคม สองห้าหกเจ็ด หนึ่งสองสามก็แจ้งว่าพิษณุโลก พายุจะเข้า อันนี้ไถหมักไว้นะ ตอนที่เกี่ยวแล้วอะ ไถหมักไว้เราก็ลูบใช้คุบหรือคุบเหยียบ ให้ฟางมันจม ประมาณสองเดือนได้ครับ มีแต่ขี้เลนเลย รถปั่นบอกหวานเจี๊ยบ ดีมันยังลูดที่เป็นโคกๆลงมาให้หน่อย ปั่นไปเละหมดเลยอะ บอกหวานเจี๊ยบ แล้วตอนนี้ช่วงนี้อินเดียอินเดีย ปล่อยข้าวแล้วด้วยสิ ข้าวไทยจะเหลือเท่าไหร่ รุ่นที่เกี่ยวไปเนี่ยได้เก้าพันนะเนี่ย ไม่เหลือหกพันเจ็ดพันซะเลยข้าวอินเดียออกแล้วนี่ สรุปเราต้องทำวิ่งนี้ก่อนครับ อ่า หว่านข้าวสามเดือนครึ่ง แล้วค่อยมาลงฝั่งนี้ ให้มันได้สักให้ฝั่งนู้นได้สักสิบวัน จะได้ดูดน้ำฝั่งนี้ลงมาฝั่งนี้ จะได้ไล่น้ำได้ ตอนนี้ข้าวสงุนโตก็ อัดน้ำได้เลย ถ้าทำพร้อมกันเดี๋ยวมันจะไล่น้ำไม่ทัน <laughs> ขี้แตกขี้แตนนี่ มันหมดฝนแล้วด้วยจะหมดฝนแล้ว ใช้ตัวโซล่าเซลล์คงไม่ไหว ดูดน้ำในร่องเหมืองเอาออกซะหน่อยเอาไว้เห็นโคกโคกไง เวลาเราลูบ ตรงไหนสูงไอ้ที่จะลูบให้มันลงต่ำให้หมด ต้องใช้เครื่องดูดน้ำออกก่อน ดูดมาไว้ฝั่งนี้ก่อน ฝั่งนี้จะทำพร้อมกันทีเดียวเลย ฝั่งนี้จะทำพร้อมกันทีเดียวเลย แต่ไอ้ที่หญ้าสูงสูงมัน อีกสองสามวันนี้จะมาเหยียบให้มันจม น้ำให้หมด น้ำเกือบเอวนะไอ้บิ้งเนี้ยต่ำกว่าเขาที่สุดนะบิ้งเนี้ย น้ำเกือบเอวอ่ะอัดมาไว้ตรงเนี้ย นกพวกนี้ก็ไม่กินกันยังไงดูนี่ ขาว ไปแล้ว <laughs> โอ้โห แน่นอนจริง ดู หมด ปลาปลาน้อยหมดแบบนี้ เละ เป็นเลนเลยอะ รถวิ่งยังเป๋ เละไม่จะไม่เละ